ไก่ไก่ครับไก่ไก่
<chuckles> โอ้ย
ไก่ไก่นะครับไก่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 กระแลกกระแลกนะครับเรื่องแหลกขาวครัวโคตาตาตาครับ
อืม
ไก่ไก่นะไก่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 
เออ <chuckles> โอ้ย <chuckles>
โอ้พ่อได้หัว
โอ้ย <chuckles>
ละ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 
เอ็ก
ละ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 
โอ้ Echo นี่คือดีแท้วะ
ว้ายเฮ็ดเอาเนาะ
<laughs>
ละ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 ซับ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 ซิซิซิสวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำสุภูสุคนมื้อนี้ก็เป็นรายการเทสเสียงครับเครื่องเสียงกับควบควบขากขากในจังหน่อยเนาะครับเนาะก็ตามยี่ห้อเลยล่ะ
ว่าน่ะ มาด <chuckles> มีการมาดพร้อมเดะ
มาดเลยมาดบ่ออก <coughs> พี่ได้เลย <coughs> แต่ว่าหลวงพ่อที่เพิ่นมาดข้อเพิ่นเลยเพิ่นนั่นเรื่องเอาไม้ออกจากกันแอคโคไหมเอาออกจากปากไหม
เออ
<coughs>
<laughs> มี Echo พร้อมบ่
มีแอบเนี่ยแอบลืมเอาไม้ออกจากปากไม่ใช่ <coughs> เจ้าเสียไฟ <coughs> คนตาบอดมันต้องบ่บ่บ่ได้เฮ็ดครับว่านั้นคนตาบอดมันเองสวัสดีครับเป็นรักแฟนเพลงแฟนหมอลำสู่ผู้สุคนนะครับเนาะมื้อนี้ผู้ละคนเพิ่นก็ว่าป้าเสียงเจ้ามันคือเสียงลูกแพรคักแท้ว่าซั่นเบ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยคำผมตาดีนี่สิคักกว่านี้พะนะผู้ผู้ละคนว่า
อืม อืม
ลอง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 เสียงไอ้แพรเบิ่งกันนะพะนะไอ้เจ้าตาบอดขอได้ยินได้ป้าดผู้ใดก็ย่องนะครับ
อืม
อายทิมมัดกาจอดรถไถนาไว้ข้างคัน
อืม ข้อยจำได้แล้ว
คอยจำได้แล้วพนอายุสวีเดนพี่น้อง
เออ
เจ้านี่ละพนมาจับแขนข่อยบักแข้งหนึ่งแหม่
เออ
กอดข่อยใส่บันกอดข่อยใส่บ้านจะใส่อันแต่ใส่เจ้าของแหม่ข่อยจำได้แล้วข่อยจำได้แล้วเจ้ายัดหัวข่อยพะนะ
อืม
ยังไงใหญ่เจ้าแม่นบ่เจ้าแม่นบ่พะนะเอ้ยนี่ละเจ้านี่ละข่อยเบิ่งซุมือพะนะร้องเพลงใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันพะนะโอ้ยแม่ <laughs> ข่อยบ่คำสิเว้าเลยแม่ บัดไปซื้อของอยู่ทะเลจำได้แล้วนี่ละนี่ละยิงย่องแม่นบ่เพิ่นเอาเพราะว่า
หน้าเจ้า หน้าคือผู้นั้นผู้นี้เนาะ
เออ
อืม
เลอะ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 สำนึกพอหากินได้
ลำลำลำโพง อั่น ที่เพิ่นไปแหล่หากินบ่นี่
เลอะ ฮะ
ลำโพงพระแหล่หากินบ่นี่
ไอ้ไอ้ลำโพงนี่บ่
แม่น
ลำโพงพิธี
ที่ อ๋อ เวลาสวดมนต์สวดหยัง
แม่นครับลำโพงพิธีเขาเอิ้น
อ๋อ
ไว้ถือไปจังซี่เหรอคือจังหิววิทยุ
พระ พระเอาไปแหล่อิหยังต่างหากกันบ่มี Echo มี
พระ
มีเอฟเฟกต์
แหล่ แหล่มีไอโคมีไม้มีอันมิก
อืม วับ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 
พอจะไปเพิ่นก็กลางซอยกันเห็นบ่พระอาจารย์สำเนียงเพิ่นกลางซอยกันกับพระอาจารย์เอก
เออ หม้อง หม้องเพิ่นสิหอนสูงสูงเพิ่นเฮ็ดได้นะ
<laughs> ท่วมน้ำมาคุณเรา
เออ
ยังไปเฉยเว้อเว้อเว้อ
<laughs> เออ
บัดนี้ น้ำกะพันมาท่วมมาร่วมใจกันอีกเทื่อ ขอแห่งใจอีกเทื่อจากแฟนแฟนทั่วค่ายมาห่มตอนใส่กัน
เข้าท่าบ่เข้าท่าบ่เนี่ย
โอ้ย เป็นเป็นมสุนทรอาจารย์บุญเราว่าเจ้าเป็นมสุนทรถ้อยแพ้เนี่ยขัดโกนหัวแล้วห่มเหลืองเข้าไปเนี่ยแม่นเลยเดียวเนี่ย
อือฮึ
จากกล่าวกำกำเนิดตาพามฝูงหมู่พามหาบหายพามกะเล่ามีหลาย พามบ่ทำแนวใดจักอย่างให้แลหน้าอีตาพามบ่เว้าส่วนอีตาพามเท่าได้แต่ขอทาน
อืม
ได้อาหารมาผู้บุรีอีตาพามดักตีเดินทันเรื่อยไป
จากว่าตีบ่
ขึ้นไปขอเอาไถพร้อมพำเด็กน้อยขึ้นไปขอน้ำอ้อยพร้อมพำมันแก้ว ขอเอาเมือดสู่แนวขอขาดขอไถขอเป็ดขอไก่ขอนอนน้ำเนขอสาดขอหมอนขอนอนน้ำเนขอเป็ดขอไก่ของัวขอควายขอสร้างขอมาฮ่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 า โอ้ยโอ้ยในใจก็คือมัน เอออันนี้คือแหล่นะครับ
อันเขียวเลยบ่เนี่ย
อืม
อันเขียวมันสิคือเขียวบุญเขียวเงาเงา เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลองมือนี่จะเข้าอาจารย์
เออลองลองมึงลอง
ว่าอยากหัวอะไรอยากหัวตาบอดไม่อยากหัวอยากหัว
<laughs>
พี่นั่นมันเรียนกับอีจืน
ขอเพ่งค่ะขอเพ่งคาน้ำนมแม่แน่ลูก
แน่ว่ามาผูกแพ้เหรอวะ
อืม
เอาคาน้ำนมของลูกง่วงนมง่วงนมโค
โอ้ยมันเนี่ยตูนี่มันใส่แล้วเดี๋ยวลองดูกัน
ฮะ
เดี๋ยวแม่พูด
นมโคหรือนมวัว
ฮะ
เดี๋ยวหัวมันสิลง
น่ะสิ
แล้วเขาจะบอกว่านั่งอย่างไง
มันเออ
มันเดี๋ยวเห็นสูงหวัง
เด้อ
อืม เจ้านี่ก็ไล่สดเลย
สิสิลองเปิดซาวด์เบิ่งกันบ่ลองเบิ่ง
นมวัวหรือนมคนนั่นแม่
เออสิลองไหม โอ
ลอง้เบิ่ง
ยบ่ได้เลยแจ็ค
ฮะเรียง
เสียบ
คนละหัว
ฮะ
คนละหัว
เอา
เสียดาย
นมวัวหรือ
ใส่เบิ่งลอง
เป็นสมัยเก่าสมัยใหม่นะ
อืม
มันถามมาได้บ่แต่อุปกรณ์มันหลายไหมจ๊ะ
อืมแม่น
แจ็คว่าเสียบนั่นเสียแจ็คดอกบัวแจ็คหยังนี่ไม่ใช่
อืม
อันเก่านะแต่ว่าอันใหม่เนี่ยเขาแจ็คเดียวนี่เสียบปั๊บเดียวก็เรียบร้อยไปเลย
อืม
แม่น
บานก็มีฮอดล้อบัดนี้
อืมลากไปเลย
ลากไป ลากไป อาจจะซื้อเสื้อจังซั่นดีกว่า แต่ว่าคันผมเห็นอยู่บิ๊กซี่ก็งามอยู่แบบตู้ปล่อยแม่อยู่หน้าแหมตู้คู่แหม
เออ นั่นล่ะแม่เห็นอยู่วีซีมื้อนั้นเลยว่าสิซื้อแล้วว่าสิเขาสิเฮ็ด
เอาหมูลากไปเนี่ยเอาหมูลากไปใส่ลากไปพร้อมมันเสียงดี
มันมันมีล้อเหมือนซุมื้อนี่
บ้านนี้ไอ้ต้อยเลยว่าถ่ายตะกวงมาเบิ่งให้ก็เลยลากแม่ต้อย
อืมด่ามันไงเอาเบิกสั่งเอาเลย แบบมีไม้เขาเรียบร้อยไปเลยเลยเดี๋ยวนี้
ว่า
ลากไปใส่กับไปนำ
แม่น เขาเสียวเสียวแบบใด
นี่ผ้า นี่ผ้าอันนั้นเขาสิเฮ็ดผ้าม่าน
แล้ว
เออ
มื้อนี้ก็เป็นบุญเป็นงานนะครับ งานใหญ่งานโตงานซอยน้ำท่วม
อืม
แล้วแต่พี่น้องมีใจศรัทธาด้วยครับเด้ออันนี้บ่ได้เปิดรับบริจาคแต่ว่าเป็นสิ่งที่บอกว่าแล้วแต่พี่น้องสิฮู้จักความเอาเอง
อืม
น้ำท่วมบ้านลูกแพรพี่น้อง
อืม
น้ำท่วมถามว่าผู้ลางคนถามว่าไอ้แพรเจ้าอยู่จังใดน้อว่าน่ะก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็มาเบิ่งระดับน้ำว่ามันสิลดสิท่วมส่ำใด
อืม
ถามว่ามีงานไปได้บ่ได้นะครับก็ทะทะทยอยนะครับนั่งเรือถอยออกไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปิกอัพก็เที่ยวได้เป็นบาง เป็นบาง บางคัน
ปีปีนี้บ่ได้กฐินเลยแม่นบ่
กฐินที่ไม่แล้วซาดนะครับ ข้ามาแล้วซาดในซาดนี่คือหยังว่าซาดซาดก็คือแนวซาดกำเนิดนี่ล่ะแล้วซาดแล้วมังพะนะ
หมดเลยตุเทียนี่ออกแล้วตุเทียนี่
สุเทียกฐินแล้วก็เติมใส่ลอยกระทงยุบหาดพระล่า
อืม
หาดพระล่าเนี่ยอยู่ บ้านฉาง ถ้าหมุดเป็นจังได้ผู้ไอแดงเข้าก็ได้มีจักเลยกับท่าน นายก ปกติท่านนายกนั่นแหละเพิ่นสิเอิ้นใส่เอิ้นสอยอยู่ตลอดทั้งโรคภัยไข้เจ็บก็มานะครับแล้วก็หน่วยราชการ หน่วยราชการก็ บ่บ่ทันอนุญาตนะครับบ่ทันเปิด บ่ทันเปิดให้มีการแสดง อุกใจน้ำสุกรรมสุฝ่ายบ่ว่าสิเป็นรถแห่บ่ว่าสิเป็นหัวหน้าหมอลำบ่ว่าสิเป็นหลายคนนะครับในด้านของศิลปะศิลปินผู้ออกรถแห่มากโอ้หวังสิมา จักสิบงานนี่ก็รอดแล้วนะครับงวดรถงวดล่าคาเครื่องทรงเครื่องเสียงติดรถอีกบานมาเจอโควิดมับเลยครับ บ่อยากใส่เข้ามามับหยังนะครับ นะครับต่างคนต่างมีผลกระทบ นะครับ บอกเรื่องว่าลูกแพรเนี่ยก็ถามว่าอยู่จังใดว่าซั่นนะครับ
น้ำท่วม
เออน้ำท่วมบ้านโคกกลางนะครับบ้านที่ไปเคยไปพี่น้องเคยไปเบิ่งบรรยากาศตอนเฮ็ดเถียงนาน่ะท่วมท่วมสูงส่ำใดทั้งพุ่นก็ได้นะครับเพราะน้ำชีหนุนขึ้นมาน้ำหนุนขึ้นมานะครับสิ่งของนะครับบ่ว่าสิเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารเดี๋ยวนี้นะครับข้าวข้าวต้นไม้ที่ปลูกไว้จังซี่นะครับ
ผักหวานเบิดบ่ผักหวานน่ะ
ผักหวานเกลี้ยงตับผักหวานต้นซ้ำโปมือแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่ามันน้ำครับแนวใดก็เกิดขึ้นมาได้หมดนั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าคนเฮ็ดเอาเด้มันสิไปโทษแต่ธรรมชาติคนก็เฮ็ดคือกันนะครับคนนี่ล่ะเฮ็ดเอาโลดล่ะ
กำลังย่างซมเลย อืม
นะครับคันว่าเสียใจสิว่าโทษเพิ่นว่าปล่อยน้ำเขื่อนมาเพิ่นก็เพิ่นว่าเขื่อนสิแตกคันบ่ปล่อยมาคันยามแล้งคือบ่ปล่อยมาแหน่เพิ่นว่าโอ้น้ำบ่พอใช้เพราะว่าอีกล่ะ
นี่
<coughs> มันหลายอย่างนะครับ
บ่ห่มผ้าเหลืองไปหาแหล่บ่เรา
โอ้ยบ่มันมันบ่แม่นบ่จังซั่นบ่ถึงปานนั้นดอกอย่าไปแย่งอาชีพ
<laughs>
<laughs> นี่ล่ะนี่ล่ะผมเว้าข่าวมื้อนั้นเนาะ
เออ
ข่าวที่โอ้ยมันไม่แช่ข่าวอ่ะบ่อาจารย์บุญล้อม
สัมมนา สัมมนา
เออสัมมนาข่าวสัมมนาข่าวอ่ะนั่นล่ะว่าว่ามื้อนั้นว่าผู้ใดมีความเดือดร้อนจังไดผู้ละคนนักวิชาการเพิ่นก็เว้าไปแนวของเพิ่นเราต้องมาระดมแนวความคิดขายของออนไลน์จังซั่นจังซี่เพิ่นว่า <coughs> ผมก็เลยผมก็เลยฟังบ้ามาขีนหูแท้น้อว่าซั่นดอกขายของออนไลน์นี่ก็ได้ซั่นดอกเว้าพื้นข่อยข้อยก็ขายอยู่ประจำของออนไลน์แต่ว่ามันคนละแนวสิให้นักร้องไปขับสิบล้อมันก็บ่ไหวเสียสิบล้อมาเป็นหมอลำมันก็บ่ไหวต่างคนต่างมีภาระแล้วก็ต่างคนต่างพรสวรรค์ของแต่ละคนนี่บ่คือกันเด้พี่น้องจังอาจารย์บุญล้อมเราก็เคยเป็นอยู่นักร้องแต่เวลาร้องบ่ดัง
อืม
บัดให้เรามาแต่งเพลงซั่นน่ะมันก็ดังบ่ว่าสิมันต้องถอนหรือว่าแต่งให้พี่อ้อพี่พี่ดอกอ้อพี่สอนสินไส้จังยุคค่ายของแกมีจังเพิ่นก็ดังเพิ่นให้ตั้งวงคือกันวงน้ำจันทร์เพราะว่า
อืม
จักจันได้แล้วข้อยก็ <laughs>
แต่งให้ลูกแพรจักเพลงบ่
แต่งน่ะเด้เห็นกระป๋อมน้อยก็จะนอนมา
<laughs> เออ
แต่งให้ลูกแพรกับไม้ล่าสุดนี่เด้
ว่าจั่งใด
ว่าสิโอนให้ลูกไส้
ฟังไหม
ลมหยอกยอดไผ่นาเอ็นไว้ตามลมห่วงแม่เอวกลมไปหลงคารมคนไกลไผ่โดนลมหยอกยังโอนเอ็นน่ะอ่อนไหวยานเขาหยอกใจเจ้าเอ็นไว้สั่นคลอน
ป๊าด ม่วนแท้ <chuckles>
เจ้าจากจรนักเข้าไปอยู่กรุงไกลคือทอดอายแน่บ่น้องามงอนเราเคยวิ่งเว้าหยอกสายลมหัวหน้าดอนเด็ดสะเดาอ่อนมาลวกกินกับำปน คนอายเคยหักเคยหยอกยันหลงบางกอกหยอกกับคนใหม่ ถึงเจ้าไปอยู่กรุงไกลยันเจ้าเอ็นไหวหัวใจเอ็นโอน หัวใจให้เจ้าหนักแน่น ปั้นแก่นแก่นคือข้าวเหนียวจำปน อย่าไปอ่อนไว้นะเอ็นโอน เห็นใจคนทางที่ยัง คอง ลมหยอกยอดไทยนะเอ็นไว้ไป มา อย่าลืมเด้อลาคำสัญญาเฮาสอง ย่านเขาหยอกใจเจ้าลอยไปล่องล่อง อายยานเด้น้อง ย่านใจเจ้า ลอย ลม
โอ้ย ก็ม่วนแท้
อันอันคันแม่นแม่สิให้มาลัยนี่สิเฮ็ดจั่งใดน้อ
โอ้ <laughs> มาไล่ออนไลน์บ่เขาเอิ้น
<laughs>
ครับ
ครับเขาผมผม ผมขอใส่ว่าอย่าอย่าอย่าฝ่าว่ามาไล่ออนไลน์เถอะนะครับ ให้ใส่คำว่าไอ เป็นเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้บทเพลง
เป็นกำลังใจ
โอ้
ให้คนร้อง
สิส่ง
คันมาไล่เดี๋ยวมันได้ตีบอันมันได้อันอันคล้องมันได้หนีบ แต่ว่าอันนี้ไอ
อืม
โอนเข้าบัญชีผู้ละบาทสองบาทผู้ละสองบาทสามบาทสี่บาทจังซี่
คือคือคือจั่งซี้ คือ คือเราไลฟ์สดนี่เปิดเพื่อให้คน คน คน คนเฒ่าคนแก่เพิ่น เพิ่นบ่สามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มปิดได้
แมน ครับ
เราตั้งเลขบัญชีให้เพิ่นโอนเข้ามาโลด
แมน
แม่สิได้เบิ่ง เอาส่ำใดก็เอา
เอาซ้ำใดอันนี้บ่ได้บ่บ่บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าขอรับบริจาคบ่เขาเอิ้นบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าขอ
อืม บ่ แม่น
แต่ว่าขึ้นอยู่กับคือจังผมไปร้องเพลงอยู่หน้าเวทีดีไหมครับ
อืม ครับ
ผู้ให้สิบบาทจังซี่แม่แม่
อืม
กำลังใจ
ผู้ให้ยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธานั่นผู้สิมาให้เพิ่นก็มาแล้วนั่น
แป๊บแป๊บ แป๊บ แป๊บ